สวัสดีค่ะมาพบกับ บูเป้คิเช่นวันนี้จะมาร้องเพลงให้ฟังแล้วก็อัดคลิปนะครับนี่
สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ผมก็จะร้องเพลงให้ฟัง
เอาร้องก่อนเลยค่ะ
เธอหูแล้ว อะไรเนี่ย
เธอสิเลิกอยู่บ่
อะไร
บ่ เฮาเลิกบ่ได้
ก็ได้
เพราะคนมันฮักหมดใจ
คนมันหักเปิดใจ อยู่แล
อยู่แล้
้ว
ว
เธอหาหูแล้ว
เธอสิเลิกอยู่บ่
บอ เฮาเลิกบ่ได้
ก็คนมันฮักหมดใจ
อยู่แล้ว
อยู่แล้วเอาเข้าเรื่องกันเลยนะคะทีนี้นะ <laughs> ตบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะวันนี้นะคะปูเป้คิทเช่นก็จะมาแจกสูตรนะคะการทำกิมจิที่ง่ายที่สุดนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ปูก็ได้ทำกิมจิขายมาประมาณย่างปีที่4แล้วนะคะแล้วก็ สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่ายกินง่ายๆนะคะแต่ว่าสูตรที่เป็น original ของร้านจริงๆจะเป็นกิมจิที่เป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะจะไม่ตัดแบบนี้นะคะ อันนี้วันนี้ปูก็ตัดเป็นตัดมานะคะแล้วก็จะมาทำแบบสูตรที่ง่ายที่สุดใช้เครื่องน้อยที่สุดนะคะ
ไม่เห็นง่ายเลย
ง่ายค่ะสูตรนี้ง่ายเป็นสูตรที่ใครเริ่มต้นทำได้นะคะเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง
เรามาดูเครื่องทำกันดีกว่า
อันแรก
นี่
เอาตัวนี้ก่อน
มันก็มีแครอทหอม หอมใหญ่หอมหัวใหญ่แอปเปิ้ลแล้วก็อะไร
หอมหัวใหญ่ มีหัวไชเท้าอยู่ข้างล่าง
หัวไชเท้า
หัวไชเท้าข้างล่างนะคะทุกอย่างหั่นนะคะหั่นแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ
มาดูสูตรที่สองอันนี้มันคือแป้ง
ไม่อันอย่างที่สองอันนี้ก่อนก็ได้อะ
มันคือแป้งนะครับ
ตัวนี้เป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะซึ่ง
อันนี้แป้งแท้หรือเปล่า
แป้งข้าวเหนียวจริงๆเป็นแป้งข้าวเหนียวออร์แกนิกนะคะของเราจะใช้ออร์แกนิกทุกอย่างนะคะเป็น
เหมือนนมเลยอะแม่
ประมาณ1ถ้วยอะค่ะ1ถ้วยตวงแล้วก็เอาไปผสมกับน้ำแล้วก็เอาลงไปคนในน้ำร้อนให้มันได้แบบนี้นะคะออกมาแบบนี้นะคะ
อันนี้ขิง
ขิงและนี่ลูกชายโขลกเองนะคะโขลกเองเราต้องโขลกขิงหยาบใส่ลงไปด้วยมันจะได้หอมนะคะมีขิงแล้วก็มี
น้ำตา
น้ำตาล 3ช้อนโต๊ะค่ะ
ล ที่ผมชอบเลย
อันนี้เป็นเกลือค่ะแต่ไม่ได้ใส่หมดนะคะปรุงตามชอบ
เกลือ ก็เกลือ
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็เป็นพริกค่ะ เป็นพริกเนาะอันนี้เป็นพริกที่หาง่ายนะคะปกติที่ปูทำกิมจิก่อนนี้แต่ปูพักมาช่วงโควิดนะคะก่อนหน้านี้ปูก็จะสั่งซื้อในเครือของอายาลานะคะเป็นพริกเกาหลีนำเข้านะคะซึ่งมันก็จะเป็นแบบ ไม่ได้ป่นแบบละเอียดขนาดนี้นะคะเป็นพริกหยาบนะคะแต่นี่คือที่เรามีอยู่ณตอนนี้ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนี่ผักกาดขาวนะคะ เป็นผักกาดขาวแช่น้ำเกลือไม่ต่ำกว่า 7 ชั่วโมงนะคะ
แล้วทำไมเกลือมันเค็มจังอ่ะ
เกลือทะเลทำมาจากเกลือทะเลมันเลยเค็ม เกลือทุกอย่างย่อมเค็มค่ะ เค็ม
แล้วเกลือไม่ทะเลล่ะ เกลือไม่ทะเลก็เค็มเหมือนเดิม
ก็เค็มเหมือนเดิมค่ะ มันมีบ่อเกลือธรรมชาติ อย่างเช่นบ้านบ่อเกลือที่ทางไปพิษณุโลกขึ้นไปนครไทยจากจังหวัดเลยบ้านนั้นนะคะเป็นมีบ่อเกลือโบราณ แล้วก็ทำเกลือ แล้วก็มีบ่อเกลือที่จังหวัดน่าน เดี๋ยวปกเก้าโตขึ้นปกเก้าก็ไปดูได้ที่อำเภอบ่อเกลือ เขาทำเกลือแบบธรรมชาตินะคะ อันนั้นวันนี้พูดให้ลูกชายฟัง <laughs> เนื่องจากลูกชายถาม ว่าถึงผักกาดขาวกันต่อเลยนะคะ ผักกาดขาวแช่น้ำเกลือไม่น้อยกว่า 7 ชั่วโมง แล้วก็นำมาล้างก่อนนะคะ อย่าให้เค็มมากนะคะ แต่ว่าส่วนมากที่ปูทำขายปูจะแช่ไว้ 1 คืนนะคะ ซึ่งใช้เวลาในการทำกิมจินานมากค่ะ กว่าจะได้กิมจิออกมา แล้วตอนนี้เลยค่ะ วัตถุดิบที่มีอยู่ในนี้นะคะ
ขิง
เราเอาไปปั่นรวมกันมีอะไรบ้าง
มีขิง
มีขิงมีกระเทีย
แมกระเทียม
ม
แล้วก็
อย่างละ 1กำมือนะคะ ขิงกระเทียมไม่
พริกก็
ขิงกระเทียมแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
แล้วก็สาลี่นะคะ แล้วก็ม
สาลี่
ีอะไรอีกนะ สาลี่ หอมหัวใหญ่นะคะ ตอนนี้ค่ะ ปั่นรวมกัน แล้วก็ผสมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ ซึ่งเราจะมาผสมในนี้ เดี๋ยวเรามาทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ ทำยังไงจะเห็นชัดเนาะ ตรงนี้แล้วกันเนาะ
นี่คือสาลี่ครับนี่
สาลี่
สาลี่
ตอนนี้จะ
ดูให้ชัดๆสาลี่ครับนี่
เขารู้จักอยู่ลูก
สาลี่
FC รู้จักอยู่แล้ว
สาลี่ไว้ครับสีขาว
ขั้นตอนแรกนะคะเราจะ แม่จะทำแล้วปกเก้า
ได้เลย
ตอนนี้เราจะเทส่วนผสมที่เราปั่นไว้ลงไปเลยนะคะ ทั้งหมด
โอ้ย กระเด็นอะแม่
เอาไม่เป็นไร เทไปในแป้ง
มันบังอ่ะมันบังคลิป
ได้เห็นไหม
โอเค
คลิปของเราธรรมชาติมากๆ คลิปของเราไม่ได้ตัดต่อ
ธรรมชาติเกิน
<laughs> แล้วแม่ก็จะไม่มีเวลาที่จะตัดต่อ ทำกันสดๆนี่แหละ นี่ค่ะ เราก็คนก่อนนะคะ
เนี่ยมาธรรมชาติเกิน
อันนี้หม้อปูใช้ในการที่ ตอนที่เรา ใช้คนแป้งข้าวเหนียวนะคะ แล้วปูก็ปล่อยให้เย็นก่อนนะคะ ลืมไปว่าเราต้องปล่อยให้แป้งที่เราคนเนี่ยเย็นก่อน แป้งค่อนข้างจะเยอะไปนิดนึง ถ้าแป้งเยอะก็จะเปรี้ยวจัดนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้คนให้เข้ากันก่อน
เปรี้ยวไม่มีใครมาซื้อนะ
อันนี้แม่ทำทาน แม่ไม่ได้ทำขาย อันนี้ทำทานไว้หน้าหนาวนะคะ เนี่ยจะทำหมักโดยการหมักเย็นไว้ในตู้เย็นนะคะ ไว้ฤดูหนาวค่ะ 2 อาทิตย์ก็เริ่มเปรี้ยวแล้วค่ะ จากนั้นเราคนเครื่องให้เข้ากันประมาณนี้ละ นะคะ จากนั้นนะคะแม่ปูก็จะเติมเกลือ เติมเกลือเลยนะคะ
แม่ก็อยากได้สาลี่อีกอ่ะ
1 ช้อน เดี๋ยวค่อยกินลูกอยู่ในตู้เย็นแม่ก็อัดคลิปอยู่
ได้เลย
แต่ว่าเราทำกินเองเราก็ชิมได้นะคะ ชิมได้ อันนี้ทำทานเอง แต่ว่าถ้าทำขายอะไรเราก็ ถ้าทำขายอะไรปูก็จะสวมหมวกเนาะ สวมถุงมือเนาะลูกเนาะ อ่ะ อร่อยไหมครับ หวานไหมครับ โอ้โห น่ากินจังเลย ต่อไปเราก็ตามไปด้วยชูการ์หรือน้ำตาล อันนี้3ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่เลยลงไปเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะใช้ในการหมัก ตอนนี้ทำให้จริงๆแล้วน้ำตาลจะมีส่วนช่วยด้วยนะคะเวลาเราหมักจะทำให้มันเปรี้ยวเร็ว
แม่
มีปฏิกิริยาในการหมัก
FC อยู่ไหม
อันนี้แม่อัดคลิปอยู่ ใส่น้ำตาลลงไปแล้ว
แล้ว FC อยู่ไหม
ขั้นตอนนี้คือขั้นตอน
แม่ FC อยู่ไหม
ไม่ครับ
ฮะ
ขั้นตอนที่เราต้องชิม เราใช้นิ้วปาดเลยนะคะ
FC หายไปไหนกันหมด
ขั้นตอนของการชิม
แม่ FC หายไปไหน
อ๋อ อัดคลิปอยู่ลูก แม่อัดคลิปอยู่
ไม่
ไอ้ต้องเติมเกลืออีกนะคะ เราต้องให้มีรสปลาแรมเค็มนะคะ นิดนึงอย่าให้เค็มจัดนะคะ
บอกเก้าอีกแล้ว
แล้วก็ให้
แม่เก้าบอกว่า FC อยู่ไหน
ออกหวานนิดนึง ก่อนหน้านี้ปูจะใส่น้ำผึ้งลงไปด้วยนะคะ นิดนึง
FC อยู่ไหน
แต่ว่าไม่ใช่ก่อนหน้านี้ค่ะ แต่ตอนที่ทำขายค่ะ แต่ตอนนี้ก็ ไม่ได้ใส่
FC อยู่ไหน
หมักแบบ อันนี้คือ original ที่สุดแล้วค่ะ
FC อยู่ไหน
ต่อไปเราก็มาใส่
พริก
พริกนะคะ
ร้อนเลย
ลงไปชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดชอบ
งูเยอะเกินไปปะ
แต่ว่าทำทานเองก็ไม่ชอบเผ็ดเกินนะคะ ปูเป็นคนทานเผ็ดแต่ว่าถ้าทำทานเองก็ไม่เผ็ดเกิน
ถ้าไปซื้อโคตรเผ็ด
แต่วันนี้มันเหมือนจะเผ็ดมากเลย
โอ้เผ็ดมากเกินไปละ แม่มันต้องขอบขอบอ่ะ
ต้องใช้แรงในการคน
เดี๋ยวมันจะติดถ้าไม่คน FC หาย
ต้องใช้แรงในการคน คนให้ได้สีออกมาสวยๆไงใส่ไปพริกเลย
แม่คนดูหายไปไหนกันหมดอ่ะ
ไม่อัดคลิปลูก
อ๋อ
อัดคลิป
อาชีพอะไรนักหนาเนี่ย พอแล้ว ไม่ต้องเลย
ตรงนี้นะคะ ใส่ลงไป ส่วนมากถ้าทำขายลูกค้าจะชอบพริกเยอะๆอย่างนี้ค่ะ พริกจัดเลยค่ะ ใส่ให้เยอะๆหน่อยอย่างนี้ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะใส่ขิงลงไปนะคะ ตอนนี้จะเพิ่มความหอม เราปั่นหอมนะคะ เราปั่นลงไปรอบนึงแล้ว แต่ว่ามันจะไม่หอมนะคะ ทุกอย่างที่ผ่านการปั่น แต่ถ้าโขลกมันจะหอม ตัวนี้ค่ะชูรส
คน
คน
โอ้ยแน่นจัง ต้องใช้แรงในการคน มาก
เราจะชิมนิดนึง
แรงในการคน ใช้แรงในการคน
เอาเค็มๆแล้วนะคะ ปลาแรมปลาแรม
ฮะ
เค็มปลาแรมปลาแรม ไม่เล่นนะลูกไม่เล่นนะ แม่ทำเค็มอยู่ครับไป ถ้าปะเก้าเหนื่อยปะเก้าไปนั่งก่อนไป
FC ไม่อยู่
ดูค่ะ สีสวยแล้วนะคะ แบบทำบ่อยค่ะ มาตรฐานแล้วค่ะ เวลาคน ปะก็จะชิมค่ะ อร่อยแล้วค่ะ ตัวนี้ทำกินเอง บางคนก็ชอบหวานๆชอบ เนี่ยค่ะ แต่ปูก็ ไม่ชอบให้รสหวานเท่าไหร่ สูตรของเกาหลีจริงๆก็ใส่น้ำตาลเยอะนะคะ เขาค่อนข้างที่จะใส่น้ำตาลเยอะ
โอ้ย น้อยเกินไปป้าน้ำตาล
ไม้เกลือเนี่ย ค่ะได้ที่แล้วค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ ตัวนี้ลงไปเลยค่ะ
อ้าวปากกาขอลองหยิบบ้าง
หัวไชเท้า หัวไชเท้า แครอท
ก็หยิบนี่
หอมหัวใหญ่
อยู่
แล้วก็มีแอปเปิลนะคะ
ไม่เป็นไร มา
แครอทลงไปเลย
โอ้ใส่ลงไปเยอะๆคุณผู้ชมคิดว่ามันจะพอไหม
พอ
น่าจะไม่พอละเยอะขนาดนี้ โอ้ พริกกับ
พอเพราะว่าเราทำน้ำ ทำซอสที่หมักอะ
หมายถึงหม้อนี่แหละมัน
พอทำน้ำซอสหมักเนี่ยก็เยอะนะ แต่แม่ก็กะไปแล้วล่ะ ว่ามันต้องพอ
โอ้น่าจะไม่พอละ
ตอนนี้หัวไชเท้าหัวใหญ่หัวหนึ่งนะคะเป็นหัวไชเท้าต่างประเทศนะคะ
ตัวตะบิโด ทำที่ไหน
แล้วก็มีแครอทหนึ่งหัว
บัง
ม
โหี
หอมหัวใหญ่
พังเลย
ที่เอาใส่ลงไปที่ครึ่งหัว แล้วก็ไปปั่นครึ่งหัวนะคะ แล้วก็มีแอปเปิลประมาณครึ่งลูกอีก
Apple an apple
ตอนนี้ อีกครึ่งลูกเราก็ไปปั่น ตอนนี้เติมผักกาดขาวที่เราเตรียมไว้ลงไป
กาด ผักกาดผักกาด
เติมลงไปเลย
อันนี้ปกก็สับเอง
อันนี้ลูกชายหั่นเองนะคะ ไม่ใช่สับ ระวังอย่าให้มันยังมีน้ำค้างอยู่ เพิ่งทำกัน
ต้องบีบออกไหม
หม้อนี้น่าจะทานได้2 เดือน
ฮะทานได้2 เดือน
ใช่
แค่2 เดือนเองนะ
อ่ะก็ไม่ปูทานคนเดียวแล้วเอาเผื่อไว้ลุงนัน เวลาลุงนันเข้ามาจาก กรุงเทพอะไรก็เอาฝากเอาก็ลุงนันไงพ่อเอยเอมนะจำไม่ได้หรอจำลุงนันป้าบัวไม่ได้
ลุงนันใครอ่ะ อ๋อ จำได้ลุงนันที่มาบ้านยายใช่ไหม ตอนนั้นใช่ไหม
ใช่
รู้จักแล้ว
ก็จะทำไว้
มีเอยเอมอ่ะ
ทานปีใหม่กันนั่นแหละ
พี่เอยพี่เอ
น้องหลานทำให้ทาน
พี่เอย
<laughs> หลานใช้มือทำให้ทาน
เอม เอมกับพี่เอย
ทำได้
เอมอยู่ใน
หลานหั่นให้
เป็น ตึ๊ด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 
โอ้ยเนี่ยค่ะ รู้สึกว่าซอสจะเยอะกว่าผักนะคะแต่ไม่เป็นไร
ตึ๊ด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 
จะได้เข้มข้น วันนี้ โอ้โห
โอ้
เรียบร้อยแล้วค่ะนี่ปูก็จะเก็บใส่กล่องนะคะดูค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
อร่อย
ปูก็จะเก็บใส่กล่องไม่จ้ะเก็บใส่กล่องไว้ใน
ใส่พริกอีกไหม
สีจริงมันสดกว่านะคะกล้องปูมันค่อนข้างจะมืดนะ ปูจะเก็บใส่ กล่องแล้วก็ปิดฝาไว้ในตู้เย็นเลยนะคะหมักเย็นค่ะตัวนี้
แม่ไม่ดู FC หรอ
นะคะแป๊บนึง เราใช้การหมักเย็น
FC หายแล้ว
นะคะ อยากให้เห็นสีชัดๆจังเดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวไปร้องเพลงหนึ่งนะครับเพลงเดิม หูแล้วเขาสิเลิกบอ หู
น่าทานมากเลยค่ะ
หูหูหู ไม่ใช่เพลงนี้เราเล่น แม่ลองร้องดิ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปแล้วนะคะเพิ่งทำเสร็จแล้วเนาะน้องปกลาไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวดูคลิปตัวเองก่อน
ลา FC ไปแล้วนะคะสวัสดีก่อนลูกสวัสดีก่อนครับ
ไหนบอกว่า FC หายไง
เอาปกเก้า
เรียกตั้งนานไม่เห็นมาเลย
FC อย่าหายนะคะเดี๋ยวเข้ามากันเยอะๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe ด้วย
เอาบ๊ายบายด้วย
บ๊ายบาย FC ต้องมาเลย
บ๊ายบายครับพูดใหม่
บ๊ายบาย